จากภาคเหนือลงไปที่ภาคใต้อย่างคาบสมุทรสทิงพระอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะมักประสบปัญหาเรื่องน้ำทั้งหน้าฝนและหน้าแล้งดังนั้นโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินจึงได้ดำเนินการบริการบริหารจัดการน้ำหวังให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีน้ำไว้ใช้ทั้งอุปโภคและน้ำเพื่อการเกษตรได้ตลอดทั้งปีติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
คือพูดถึงหลักๆนะคะ ถ้าไม่มีชลประทานชาวบ้านก็ไม่สามารถทำอะไรได้อะค่ะ เพราะว่าแถวนี้จะใช้น้ำชลประทานเป็นหลักอะค่ะ
ถ้าเราไม่มีน้ำตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะทำ ประโยชน์ปลูกต้นไม้ได้นะคะต้องอาศัยน้ำจากคลองชลประทาน
นี่คือเสียงยืนยันของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่ประสบปัญหาน้ำท่วม น้ำเค็ม และน้ำแล้งประจำทุกปีทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาระโนดกระแสสินสำนักงานชลประทานที่ สิบหก เข้ามาบริหารจัดการเรื่องน้ำทั้งการส่งน้ำและระบายน้ำครอบคลุมพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ส่งผลให้ชาวบ้านในเขตโครงการมีน้ำใช้ได้อย่างทั่วถึง
เมื่อก่อนนะคะปัญหาเรื่องน้ำคือจะประสบกับปัญหาน้ำเค็มค่ะ ช่วงนี้ชลประทานก็ได้แก้ไข ได้ใช้น้ำและได้ปลูกผักบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะใช้น้ำชลประทานเป็นหลักค่ะ ถ้าไม่มีน้ำชลประทานก็คือจะมีบ่อน้ำตื้นแบบนี้แต่จะไม่พอถ้าชลประทานไม่สูบแต่ละปี อยากให้คือเก็บน้ำได้ทั้งปี <laughs> ชาวบ้านจะได้ทำผลผลิตได้ทั้งปีอะค่ะ
เมื่อปีที่แล้ว เอ่อมันจะมีน้ำเค็มเยอะเพราะว่า มันเข้าภาวะ เอ่อร้อนมากนะคะมันฝนมันทิ้งช่วงนะคะทีนี้ก็ทำให้น้ำในทะเลสาบเนี่ย มันเค็มชลประทานก็ไม่สามารถที่จะสูบ เข้ามาได้นะคะแต่ที่ดีที่ว่าเรามีคลองมีคูเก็บกักน้ำเอาไว้ได้ใช้เวลายามหน้าแล้งนะคะกว่าที่ชลประทานก็จะสูบน้ำเข้ามาให้นะคะอาศัยตรงนั้นค่ะ
ถึงแม้ปัจจุบันโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาระโนดกระแสสินจะเข้ามาบริหารจัดการน้ำในทุกช่วงฤดูกาลแล้ว แต่ปัญหาเรื่องน้ำแล้งยังเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแก้ไขอย่างต่อเนื่อง สาเหตุมาจากพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระไม่มีพื้นที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับน้ำ โดยออกมาตรการแก้ปัญหาสามแนวทางประกอบด้วยการส่งเสริมให้เกษตรกรเปลี่ยนแปลงอาชีพ แนะนำให้เกษตรกรหันมาเพาะปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยและพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ให้เต็มศักยภาพเพื่อลดผลกระทบจากปัญหาน้ำแล้งแก่เกษตรกร
ในส่วนนี้ในส่วนของกรมชลประทานเนี่ยก็ได้ ใช้วิธีแนวทางที่สามนะครับก็คือพัฒนาแหล่งน้ำนะฮะในพื้นที่ให้เต็มศักยภาพ ก็เลยเกิดโครงการนะฮะบริหารจัดการน้ำคาบสมุทรสทิงพระขึ้นมานะครับโครงการเนี่ยก็จะมีการแก้ไขทั้งปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งนะครับผม แล้วก็รวมถึงน้ำเค็มด้วยฮะการขุดขยายคลองอาทิตย์นะฮะ กำลังเอกแล้วก็ขุดขยาย คลองไผ่นะคลองสารทัน ซึ่งก็จะสามารถที่จะรองรับน้ำนะครับให้เต็มศักยภาพที่ อาจจะทำได้นะฮะ
นอกจากนี้ในช่วงฤดูร้อน น้ำแล้ง พื้นที่คาบสมุทรสทิงพระยังประสบปัญหาการรุกล้ำของน้ำเค็ม ส่งผลต่อปริมาณน้ำต้นทุนในพื้นที่ และกระทบกับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนา ทำสวนปาล์ม รวมทั้งปลูกพืชทั่วไป ดังนั้นเจ้าหน้าที่โครงการจึงต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาตรวจสอบค่าความเค็มของน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเค็มเข้าสู่แปลงเกษตร ซึ่งอาจทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายได้
ถ้าสมมุติว่าน้ำเค็มเกินค่าที่กำหนดเนี่ยเข้ามาเนี่ยผลผลิตที่ที่ควรจะได้เนี่ยมันก็จะไม่เป็นไปตาม เกณฑ์ที่มันควรจะเป็นผลผลิตมันก็จะตกต่ำเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับก็ พยายามทำหน้าที่ช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ ชาวบ้านร้องเรียนขอความช่วยเหลือเราก็จะพยายามจัดสรรแล้วก็ บริการให้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ไม่ไม่ทอดทิ้งให้เกษตรกรต้องอยู่เดียวดายเพราะว่าหน้าที่ของราชการก็คือต้องดูแลประชาชนอยู่แล้วครับ
ถึงแม้ที่ผ่านมาโครงการส่งน้ำบำรุงรักษาระโนดกระแสสินช่วยบรรเทาอุทกภัยในช่วงฤดูน้ำหลากและเก็บกักน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระตลอดจนเป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคมาอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงต้องขอความร่วมมือจากประชาชนซึ่งมีส่วนสำคัญหากทุกคนใช้น้ำอย่างประหยัดหรือเตรียมพื้นที่กักเก็บน้ำให้พร้อมเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในยามฉุกเฉินก็จะมีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ ปิยดาชยานัย ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา